สวัสดีครับผมนายศรีศรีพุทธลินนายอำเภอเมยวดี ขออนุญาตเรียนข้อมูลเกี่ยวกับอำเภอเมยวดีให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่าเรามีเป้าหมายในการพัฒนาที่จะยกระดับมาตรฐาน การบริการประชาชนให้รวดเร็วทั่วถึงและเป็นที่พึงพอใจกับพี่น้องประชาชนนะครับอำเภอเมยวดีได้มี แผนที่จะ พัฒนาทั้งระบบ โครงสร้างของพื้นที่ไม่ว่าด้านกายภาพในขณะเดียวกันในด้านการบริการเราจะพัฒนายังไงให้เกิดการบริการที่ดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงอย่างรวดเร็วนะครับและก็ถูกต้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ได้สะท้อนมาที่อำเภอว่าเราต้องการได้รับบริการจากหน่วยงานภาครัฐยังไงเราก็มาประมวลผลผมเชื่อว่าอำเภอเมยวดีได้ปรับปรุงทั้งด้านกายภาพและคุณภาพของการให้บริการตามความต้องการของพี่น้องประชาชนจนอยู่ในจุดที่คิดว่าการบริการต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้มาติดต่อราชการจะได้รับความสะดวกสบายและเป็นพึงพอใจในที่สุดครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดีให้บริการประชาชนโดยคำนึงถึงความสะดวก ความรวดเร็ว ความครบถ้วนและถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการเกิดความประทับใจและมีความสุขในการเข้ารับบริการ ซึ่งได้มีการยกระดับมาตรฐานในการให้บริการทั้งด้านกายภาพ ด้านคุณภาพ จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้หลายช่องทาง จากการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการและประชาชนเกิดความพึงพอใจการให้บริการของที่ทำการปกครองไม่น้อยกว่า85%ในแต่ละด้าน ด้านกายภาพ การให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี มีการดำเนินการดังนี้ 1. มีการให้บริการประชาชนในเวลาพักเที่ยง เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามความต้องการของประชาชน 2. มีระบบการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี ได้จัดรถรับจ้างไว้บริการประชาชนที่มารับบริการ ติดต่อราชการในอำเภอเมยวดี โดยจุดเริ่มต้นที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมยวดี ผ่านหน่วยงานที่สำคัญดังนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สถานีตำรวจ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาล 3. มีป้ายบอกทิศทาง ตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการทุกงานบริการ อย่างสะดวกและชัดเจน 4. มีจุดก่อนเข้าสู่งานบริการหรือจุดประชาสัมพันธ์ โดยมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เข้าเวรให้บริการ คอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มารับบริการ 5. ได้กำหนดผู้รับผิดชอบงานบริการต่างๆ โดยมีป้ายแสดงชื่อ นามสกุล ตำแหน่ง เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อออนไลน์ ไว้ประจำทุกจุดบริการอย่างชัดเจน 6. มีพื้นที่ใช้งานและการจัดวางเอกสารที่สะดวกต่อการเอื้อมจับ และสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว 7. มีการแสดงจุดที่สำคัญ หรือจุดที่อาจเกิดอันตราย ให้มองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล 8. มีแสงสว่างที่เพียงพอไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชนผู้รับบริการ และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการของเจ้าหน้าที่ 9. มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ เช่น มีบริการคอมพิวเตอร์เพื่อสืบค้นข้อมูลข่าวสาร มี Wi-Fi ฟรี บริการน้ำดื่ม กาแฟ ของว่างฟรี มีที่นั่งพักคอยรับบริการ มีมุมพักผ่อนไว้คอยอ่านหนังสือ หรือกรอกเอกสารต่างๆ 10. มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ เนื่องจากมีการกำหนดตารางการทำความสะอาด และการตรวจการทำความสะอาด ทั้งห้องน้ำผู้ใช้บริการทั่วไป และห้องผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ 11. มีระบบบัตรคิวทุกงานบริการ เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม 12. มีจุดแลกรับในการให้บริการ โดยมีเวรกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการรับบริการ ช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ ตลอดเวลา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลาในการให้บริการ 13. มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบ QR Code และรูปแบบกระดาษสำหรับผู้รับบริการที่ไม่มีสมาร์ทโฟน 14. มีพื้นที่ที่เหมาะสมให้สูบบุหรี่ โดยจัดไว้ที่บริเวณหลังอาคารที่ว่าการอำเภอเมยวดี ด้านคุณภาพ ในการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี มีการดำเนินการดังนี้ มีมุมพักผ่อน และมีพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการพักผ่อนของประชาชน และมีสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ มีการบริการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น มีการคัดแยกขยะตามประเภท มีการจัดทำถังขยะเปียก มีการลดการใช้กระดาษ โดยให้มีรียูสกระดาษใช้ในสำนักงาน ประชาสัมพันธ์หนังสือราชการทางกลุ่มไลน์ และมี QR Code ให้สแกนเอกสารที่แนบในหนังสือ มีการรณรงค์ประหยัดการใช้พลังงานในสำนักงาน และมีการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน รวมถึงมีกิจกรรมบูรณาการ ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ปลูกป่า เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียว ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี ให้บริการตามภารกิจที่ครอบคลุม ทุกประเภทงาน ทั้งทางออนไซต์และทางออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ โดยทางออนไซต์ทุกงานบริการจะมีขั้นตอน กระบวนการต่างๆ รวมถึงคู่มือการบริการประชาชน และคู่มือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่เป็นปัจจุบันไว้ในพื้นที่บริการ และมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงานบริการ ส่วนทางออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น ช่องทางแอปพลิเคชัน ไทย ID DOPA Citizen Service การจองคิวออนไลน์สำนักทะเบียนทางเว็บไซต์ ระบบร้องเรียนของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ เว็บไซต์อำเภอ .com และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook LINE อีเมลของที่ทำการปกครองอำเภอ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการยกระดับมาตรฐาน การให้บริการทางด้านกายภาพ ด้านคุณภาพ โดยมีการประชุมแลกเปลี่ยนปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอการปรับปรุงพัฒนาให้บริการที่ดีขึ้น ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี มีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการประชาชน โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า มีการกำหนดมาตรฐานการให้บริการ และผู้รับผิดชอบช่องทางการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์หลัก และช่องทางบริการออนไลน์ที่ได้พัฒนาขึ้น ได้แก่ Facebook LINE อีเมล ของที่ทำการปกครองอำเภอ ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี มีแผนบริหารความต่อเนื่อง ในการให้บริการ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ และมีการฝึกซ้อมแผนกรณีเหตุอัคคีภัยทุกปี ทั้งนี้ ที่ทำการปกครองอำเภอเมยวดี ยังมีแผนป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ โดยให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมการอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานบริการของที่ทำการปกครองอำเภอ และมีการสรุปผลจากการอบรม ซึ่งได้นำเข้าที่ประชุมประจำเดือน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และที่ประชุมประจำเดือนอำเภอ เพื่อให้ความรู้งานบริการ ทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการอบรม มีผลประเมินความพึงพอใจไม่น้อยกว่า80%
อำเภอเมยวดีมีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นทุ่มเท ที่จะพัฒนาการบริการในทุกระดับเพื่อพี่น้องประชาชน ให้ได้มีความสะดวกสบายมากขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น และเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งเหมาะสมกับการใช้ชีวิตยุคใหม่ครับ ทันโลก ทันสมัย ทันเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นในการบริการในด้านต่างๆเนี่ยเราจะพัฒนาไปสู่ให้เกิดศูนย์ราชการสะดวกในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ